สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ต้นเดือนเมษาครับ สวัสดีเดือนปีใหม่ไทยเนาะ สงกรานต์ บรรยากาศกรีดผ่าแล้งคือเก่าพี่น้อง ต้นเดือนเมษาหกเจ็ด กะกรีดอีกมีดหนึ่งกะสิเก็บ แล้วก็ได้เลิกลากิจการกรีดยางครับ ก็ยังกรีดอยู่เนาะ กรีดสวนเจ้าของอยู่ แต่ว่าส่วนเถ้าแก่ก็ เถ้าแก่ก็กำลังหาลูกน้องใหม่อยู่ครับตอนนี้ กำลังหาลูกน้องใหม่มาแทนเนาะ จั่งสิได้กรีดต่อเนื่องครับ ยางจั่งบ่ได้เริ่มใหม่เนาะ บ่ได้นับซ้ำพี่น้อง จักหลายมีดขนาด เป็นเดือน กรีดแหน่บ่กรีดแหน่ ฝนตกแหน่ ราคาก็ลงครับเดี๋ยวนี้ จักแม่นเหลือฮอดซาวเก้าหรือบ่ช่วง บ่ได้ไปขายเป็นเดือนแล้วเนาะ เหลือไว้สองแถวคือเก่าครับ บ่สวยปานใดครับ หกโมงสี่สิบห้านาที แต่ก็ยังไต่ไฟอยู่พี่น้อง ดับไฟมันสิมืดโพดเนาะ ยังบ่แจ้งคัก ยางจนแห้ง จนแข็ง จนแห้งกันแด้งครับ เหลือง เหลือง เหลืองจนดำ มันแล้งแรง ช่วงนี้ แย้หลายพี่น้องช่วงนี้ แล่นนำเดินเรือนอยู่ ว่าทางข้างสวนยางผมมันเป็น เดินงัวนะครับ เขาเลี้ยงงัวอยู่ทางข้าง แย้แล่นลิบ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  อันนี้กรีดแล้วเนาะ เหลือนี่ครับ หกต้น ข้างทางคือเก่า กรีดกับมีดนกเงือกคือเก่าครับ ซอยบางดีครับมีดนี้ ผู้ใดสนใจคอมเมนต์สั่งซื้อได้ครับ กรีดม่วนกรีดง่าย บ่ต้องฝนครับ เปลี่ยนใบเลยเนาะ คมคือจั่ง ใบมีดคัตเตอร์นี่แหละครับ มันฝนมาแต่ โรงงานเนาะ ใบหนึ่งก็ ผมกรีดได้สามคืนครับ คืนละสองพันต้นเนาะ ก็แล้วแต่สวนเนาะ คันบ่สวนใดยางบ่หลายก็ได้สี่คืนห้าคืนก็ได้ ก็เบิ่ง ความคมเป็นหลักครับ ความคมของใบมีดเนาะ ถ้ามันยังคมอยู่เราก็กรีดต่อครับ บ่มีหลักตายตัวว่าใบมีดหนึ่งกรีดได้เท่านั้นเท่านี้ แล้วแต่ยางอ่อน ยางแก่ครับ ยางเปลือกบางเปลือกหนา เปลือกแข็งเปลือกอ่อนครับ เปลือกแข็งก็เบิดคมไวจักหน่อย เปลือกอ่อนก็คมโดนครับ ต้นสุดท้ายพี่น้อง ต้นนี้ออกหลายกว่าเนาะ โปะมาใส่ต้นนี้ไว้ครับ นี่ออกเป็นพอได้เป็นก้อนกลมแน่ก็ สองต้นใหญ่ทั้งข้างเนี่ย พอได้สวดแน่เนาะ พอได้เป็นกงเป็นก้อนของเขา นอกนั้นก็คือว่า ปุงลุงเปียงเลียงถ้าเบิ่งว่าเก็บ อีกมีดหนึ่งเนาะว่าสิได้จักสอบครับ